Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little visine. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me.
สวัสดีครับทุกคนผมตัว LTjourney นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาที่ Little Amazon แห่งนี้นะครับ การมาที่ Little Amazon ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วครับ ครั้งแรกผมมาเมื่อปีที่แล้วเนาะแต่ครั้งนี้เขามีกิจกรรมใหม่คือ surfboard เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น surfboard พาทุกคนไปเล่น surfboard กันฮะ เดี๋ยวเราไปเล่น surfboard กันดีกว่าป่ะ
เป็นไง
เดี๋ยวเราจะไปเล่นเซิร์ฟในคลองสังเน่เนาะ
ใช่
ใช่ เดี๋ยวดูบรรยากาศกันครับว่าบรรยากาศการเล่นเซิร์ฟในคลองสังเน่จะจะเป็นยังไง เราจะไปถ่ายรูปที่สำคัญคือเราไปถ่ายรูป ชุดนี้ก็เตรียมมาพร้อมครับนะสดๆอีกแล้วใช่ไหมชุดนี้ <laughs> โอเค
สดๆค่ะ
เดี๋ยวเราลงเรือแล้วเดี๋ยวไปถ่ายจุดถ่ายรูปกัน แล้วเดี๋ยวทุกคนเห็นทุกคนก็อยากจะตามมาเที่ยวที่นี่เลย เดี๋ยวไปเจอกันบนเรือเลยครับป่ะ
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide,
สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเจ้า sup board หรือ surfboard เนี่ยนะครับ เขาก็จะให้เราฝึกซ้อมการทรงตัวการยืนบน sup board นี้ก่อนที่เราจะออกไปยังจุดถ่ายที่เราถ่ายรูปนะครับ แล้วสำหรับการที่จะเดินทางไปยังจุดถ่ายรูปนั้นคือเรานั่งไปสวยๆอย่างนี้ได้เลยครับ ก็จะมีคนพายไปให้เราพาเราไปยังจุดถ่ายรูปสวยๆครับ
Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove.
ระหว่างทางที่เราไปนี่นะครับ ทุกคนน่าจะเห็นแล้วบรรยากาศซ้ายขวาบรรยากาศด้านบนสวยงามแค่ไหน เป็นการนั่งชมธรรมชาติที่สวยงามมากครับ แล้วฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็จะมีนะฮะอย่างที่ทุกคนเห็นมีฝูงลิงให้เราดูด้วย ทั้งบนต้นไม้และริมตลิ่งตรงนี้จะเป็นงูปล้องทองนะครับ เขาก็จะนอนขดตัวอยู่บนต้นไม้ ถือว่าน่าตื่นตาตื่นใจมากครับ
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H.
หลังจากที่เราพายมาสักครู่นะครับ ก็จะมาถึงปากแม่น้ำตรงนี้แล้ว จากคลองสังเน่ห์ก็จะมาเชื่อมกับแม่น้ำตรงนี้ เมื่อมาถึงจุด ปากแม่น้ำตรงนี้เขาก็จะให้เรา อยู่คนเดียวแล้วครับ เพื่อที่จะได้มุมถ่ายรูปสวยๆ แต่เขาก็คอยประคองเราอยู่ข้างๆนี่เห็นไหมครับ เจ้าหน้าที่ก็จะคอยใส่ชูชีพล้อไว้ ถ้าเกิดล้มหรืออะไรเขาก็จะโดดลงไปช่วยเราทันที น้องมิวถือว่า เก่งในการปรับตัวนะครับ ซ้อมยืนไม่นานก็สามารถยืนได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูรูปที่ถ่ายได้จากมุมนี้กันครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough.
หลังจากที่เราถ่ายรูปกันเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปแล้ว เราก็พายจากตรงปากแม่น้ำเข้ามาสู่คลองสังเน่ห์อีกครั้งครับ มาหาจุดจุดนี้ ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ถ่ายรูปสวยแล้วครับ มีรากทรายสวยๆ ซึ่งตอนนี้น้องมิวก็คล่องแล้วนะครับ ในการควบคุม control เจ้า sup board หรือ surfboard เนี่ยนะฮะ สามารถอยู่คนเดียวได้สบายๆ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่อยากให้ทุกคนมาสัมผัสนะครับ ที่คลองสังเน่ห์แห่งนี้ หรือว่าชื่ออีกชื่อหนึ่งคือ Little Amazon by คุณชาญฮะ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself.
ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ลงไปพาย sup board เมื่อกี้นี้ สนุกไหมมิว
สนุกค่ะ เปียกหมดเลย
ถือว่ามาถึงไงนะครับ เปียกทั้งตัวเลยเนี่ย
ได้ตกน้ำหนึ่งที
<laughs>
ถือว่ามาถึงค่ะ
ใครอยากสนุกแบบนี้อยากไปพายเรือ sup board ที่นี่ก็อย่าลืมมาที่นี่ครับ สังเน่ห์แล้วก็มาติดต่อคุณชาเลยครับ ให้คุณชาแนะนำหน่อยดีกว่า
ครับ ยินดีให้บริการนะครับ การท่องเที่ยว มิติใหม่ ของที่คลองสังเน่ห์นะครับ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาสอบถามเวลาล่องได้นะครับ ชมบรรยากาศนะครับ รูปแบบโฉมใหม่นะครับ โดยใช้ sup board นะครับ ติดต่อสอบถามได้ตลอดเวลานะครับ
ใช่ครับ
เบอร์โทรศัพท์สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า สาม หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า คุณชาญ
โอเค ยังไงก็ใครมาที่นี่ก็โทรมาจองคิวไว้ก่อนได้เลยนะครับ ติดต่อคุณชาญได้เลย หลังจากที่เราไปเล่นเซิร์ฟกันมาเมื่อกี้นะครับ เราก็สามารถมาสั่งอาหารที่นี่ได้ แต่ที่นี่ก็คือก่อนที่จะมาเนี่ยก็จองไม่ได้เลยครับเขาจะมีอาหารเป็นเซตนี้ให้เราเนี่ย อย่างวันนี้ผมได้มาคือห่อหมก อันนี้แกงอะไรเอ่ย
แกงหอย
หอยจุ๊บแจงนะครับ
จุ๊บแจง
แล้วก็มีอ่าสามชั้นคั่วเกลือเหรอ โอเค แล้วก็อันนี้มีแกงจืดนะครับ
แล้วก็แกงจืด
ก็จะมีอาหารเป็นเซตอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องกลัวเลยมาที่นี่คือลงไปเล่น surfboard ให้เรียบร้อยพายเรือเหนื่อยๆมา แล้วก็มาสั่งอาหารที่เป็นเซตเงี้ยไว้เรียบร้อยเลย แม่ครัวที่นี่คือระดับฝีมือครับ อร่อยแน่นอน แต่คุณต้องจองล่วงหน้านะ ไม่ใช่มาปุบปับแล้วมาทานที่นี่คือ อาจจะไม่พร้อมเรื่องวัตถุดิบอะไรเงี้ย คือขอให้บอกล่วงหน้า ถ้ามาเนี่ยเดี๋ยวจะเตรียมไว้ให้อย่างดีเลยครับ
ค่ะ อันนี้เนื้อห่อหมกนะคะ ลองดูเห็นไหมเอ่ย ต่ำไปเนาะ
นี่
โอเค แม่ครัวที่นี่ฝีมือดีมาก อร่อยมาก
Cause I've been living life right like I could just die.
หลังจากเราไปเล่น surfboard กันมานะครับ เดี๋ยวผมจะมาพาทุกคนมาดูเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดไฮไลท์ของที่คลองสังเน่ห์นี่นะครับ คือจะพาไปดูต้นไทรที่อายุร้อยกว่าปี เป็นต้นไทรที่ถ่ายรูปสวยมากเลยครับ แต่ถ้าจะมาต้นไทรที่นี่คือต้องมาตามอ่า Little Amazon ของคุณชาญที่ผม เดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดและปักหมุดไว้ให้เนาะมันเป็นเหมือนพื้นที่ส่วนบุคคลฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูมุมถ่ายรูปสวยๆกัน มุมนี้อลังการมาก ที่นี่จะมีเรื่องน้ำขึ้นน้ำลงด้วยครับ ยังไงก็สอบถามกับทางเจ้าของที่ให้เบอร์ไว้เนาะ แล้วก็ติดต่อสอบถามเขาว่าถ้าจะมาวันนี้จะเดินเข้าไปถ่ายรูปได้ไหมอะไรเงี้ยนะ ทางเดินเข้าจะประมาณนี้ครับที่ผมเดินเข้ามา ไม่ได้ยากอะไรมากแล้วคอนเซปต์ของที่นี่ก็คือจิบกาแฟและต้นไทร แต่นี่วันนี้เอาเป็นแดงมะนาวมาดีกว่า สดชื่นกว่า ทางเดินจะเป็นดินแบบนี้นะครับ แบบที่ทุกคนเห็นเนี่ย เดี๋ยวผมแพนให้ดู เข้าไปอีกนิดเดียวครับ เดี๋ยวถึงแล้ว ไม่ได้ไกลมาก ใกล้ถึงแล้วครับ ด้านหน้าผมนี่ก็จะเป็นต้นไทรละ มาถ่ายกับรากไทรนี่กัน จริงๆนี่ก็มาครั้งที่สองแล้วนะครับ สำหรับครั้งนี้ผมว่ามันเดินทางเข้ามาง่ายกว่าครั้งแรกเยอะครับ ครั้งแรกที่ผมมาคราวที่แล้วอ่ะ จะเป็นน้ำหมดเลย ต้องเหมือนแทบจะต้องใส่รองเท้าบูทเดินเข้ามา ครั้งนี้เดินง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ เข้าคอนเซปต์เลย จิบกาแฟแลไทรรอบข้างก็จะเป็นต้นไทรเยอะแยะเลยฮะ
เดี๋ยวไม่ต้องขึ้นไปเขาถ่ายรูป
นี่ดูมุมนี้นะทุกคน อย่างที่ทุกคนเห็นฮะ นี่คือต้นไทรที่อายุร้อยกว่าปีครับ เดี๋ยวขึ้นไปถ่ายรูปให้ทุกคนดูดีกว่า ว่ามาที่เนี่ยจะได้มุมถ่ายรูปออกไปสวยๆแบบไหนเนาะ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a
เนี่ยครับ อย่างที่ทุกคนได้เห็นเนาะ ก็จะเป็นรากต้นไทรแล้วก็เป็นมุมถ่ายรูปที่สวยเลยครับ ใครชอบถ่ายรูปนี่ เข้ามามุมนี้สวยแน่นอน คุณจะได้รูปที่หาที่ไหนถ่ายไม่ได้เหมือนกันนะฮะแบบนี้ ธรรมชาติรังสรรค์มาให้เลย หาชุดหาอะไรมาถ่ายที่นี่ได้นะครับ อาจจะเป็นแบบชุดยาวๆ กระโปรงฟุ้งฟิ้งนะพวก earth tone โทนขาว หรืออาจจะเป็นสีแดงก็ได้นะ เป็นคู่สีที่ตัดกับสีเขียวของใบไม้เลยขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้ LTjourney ด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนอีก รอติดตามชมครับ
I've changed for the better this time. I